ใช้ P-SAVE มาตอนนั้นติดอะไรไปคะแต่ก็คือใช้ติดแลนเซอร์ไปเมื่อสองปีก่อนเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อวิ่งดีมาก
เนาะ
เบาฉิวเลย
นิ่มเลย
รถเก่า
น่ะตอนนั้นรถเก่ามาโอ้โหกองเกิงจะหล่นจะแตกอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ เกือบสามสิบปี ครับ
<laughs> ก็คือประหยัดน้ำมันดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะเบา
เบาเหยียบแล้วเบา
ไหลดีประหยัดน้ำมันดีอ่ะวันนี้ก็คือผ่านไปแล้วสองสามปีวันนี้เอา Fortuner มาใส่เนาะ
มาเพิ่มแรงอีกหน่อย
อ่าวันนี้มั่นใจมาติด P-SAVE เห็นไหมคะเพิ่มสี่ตัวขอบคุณมากเลยนะคะใช้ดีฝากแนะนำต่อนะคะแบบแล้วอ่ะกดมันเถิดแล้ว
ตอบสนองดี
อาการดึงอาการหน่วงที่เมื่อก่อนเคยมีหายไหมพี่
ใช่ใช่ใช่อาการหน่วงนี้ฮะ
นะ
ยกแล้วไหลยกแล้วยังไหล
ยกเท้าขันตัดคันเร่งมันไหลแล้ว มันไปตามตีแล้วอ่ะพูดง่ายๆสนุกขึ้นขับมันแล้ว <laughs> เออเหลือเกินเลยพี่ที่บอกขัดใจมากแซงไม่ไป อืม เนี่ยไม่ได้กดเยอะเหมือนเมื่อก่อนเลยนะเนี่ยแตะปล่อยแตะปล่อยพี่ก็บอกแตะปล่อยแตะปล่อยเอง ไงดีไหม
ดีดีพุ่งเลยอ่ะ
คนละเรื่องไหม
โอ้คนละเรื่องเลย
ขับสนุกแล้ว
โอ้โหทีเนี้ย
<laughs> ยิ้มออกแล้วบอกดูมาเป็นปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาติดบอกเนี่ยมันเร็วเกิน กลัวไม่อยู่ อ่ะแล้วนี่แล้วเดี๋ยวแตะคันเร่งเพิ่มทำไงเนี่ยเอาอยู่ไหม
นั่นแหละ
<laughs> อ่ะทีนี้ลองแตะดูถอยเอาถอยก่อน
อันนี้ธรรมดา
<laughs> อันนี้ยังไม่แตะเลย ยังไม่แตะเลย เอ้ยเอาอยู่ไหมเนี่ยอ่ะ P-SAVE นะคะอ่ะอันนี้ไปทดสอบลองวิ่งขากลับแล้วนะคะ
ครับเหมือนจะแข่งแรลลี่ยังไงไม่รู้ครับ <laughs> ดีกว่าเดิม
คนละเรื่องเลยใช่ไหมพี่
ดีกว่าเดิมเยอะฮะ
ต่างเยอะ
ครับ
แล้วเบามากลอยเลยใช่ไหมพี่
ใช่แต่ชอบตรงที่ว่าไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับ
เออไม่ได้แปลมาติดแป๊บเดียวแล้วเนี่ย
ใช่ถือว่าดีถือว่าดี
รถไหลเองเนี่ยรอบไม่ตกด้วย
แจ๋วแจ๋ว
แตะไม่แตะรถก็ไหลใช่ไหมพี่
ครับขับไม่เหนื่อยฮะใช้ได้เลยขายขาซิ่งนี่อ่าขาซิ่ง
ไป อืม
เชิญเลยฮะตรงเนี้ยแจ๋ว
ไปตามเท้าไปตามตีนเลยใช่ไหมพี่ข้างหน้าขวามือ
ใช่แล้วมามามาถูกทางมาถูกทาง
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยติด P-SAVE ไปต้องกี่ปีแล้วสิบสองสิบสามปีคันนี้คันที่สามแล้วมั้ง
อืมที่สามที่สี่นั่นแหละ
ฮะ ที่สามที่สี่แล้วก่อนหน้านี้ก็ติดเป็นเอ่อเป็นรถเก๋งแล้วก็มีเป็นพวกสเปควากอนอะไรพวกเนี้ยเนาะ
เออ
แล้วคันนี้ก็เป็นวีโก้สามจุดศูนย์นะคะ
เออ
กำลังใส่อยู่
ลองดูดิเออ
ใช้มาสิบสองสิบสามปีแล้วอะดียังไงที่ใช้ไป
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่อาไม่ได้ติดครบนะ
เออก็คือเมื่อก่อนยังใส่น้อยตัวอยู่เนาะไม่ได้ใส่ตามสูตรเท่าไหร่
เออติด เออที่น้อยตัวอยู่ อันนี้เห็นเธอโฆษณาว่าติดครบสูตรว่ามันเป็นยังไงลองดู
เออ แต่ที่ติดไปคือดีไหลดีทุกคัน
อ่าก็ดีก็ดีดี
แล้วก็ประหยัดใช่ไหมถึงมั่นใจมาใส่เนี่ยใช่ป่ะ
อ่าดีดีว่ารู้รู้สึกได้รู้สึกความแตกต่างอ่ะ
อ่ามันติดปุ๊บแล้วมันรู้ถึงความแตกต่าง
เออ เออ
แล้วก็ที่ชอบคือว่ามันประหยัดขึ้น
เออ
อ่า
P-SAVE Super turbo ช่วยให้รถของคุณประหยัดน้ำมัน สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ติดสวมเสริมเท่านั้น ไม่มีดัดแปลง ไม่เสียรถ ช่วยรถของคุณหายอืดหายกือเครื่องนิ่งหายสั่นลดควันดำ มั่นใจเวลาแซงมากขึ้น หายล้อลอก หายดึงหายหน่วงตีนต้นมาปลายไหลลื่น ติดรถระบบหัวฉีดดีเซลและเบนซิน สามารถติดสวมเองได้ในคลิปวิดีโอแนะนำการติดตั้งแทบจะทุกรถทุกรุ่นแล้ว ผลงานเพียบ ตีแตกต่างทันที สามารถติดสวมเองได้เลย รับติดตั้งและจัดส่งมีสาขา ยี่สิบห้า สาขาผลิตจำหน่ายมาแล้วสามสิบ ปี